คุณเชื่อเรื่องเทวรูปวัตถุมงคลเลือกเจ้าของหรือไม่ และนี่อาจเป็นเรื่องบุญสัมพันธ์ ความเชื่อความศรัทธาเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล เทวรูปแต่ละองค์ล้วนเลือกเจ้าของ บางองค์อยู่นาน คนตามหาก็ตามหามานาน เมื่อถึงเวลาของสิ่งนั้นก็จะไปอยู่กับเจ้าของเอง บางคนได้มาแบบง่ายๆ อาจเป็นเพราะบารมีเก่าบุญเก่าที่สร้างมา และมีโอกาสดีๆ บางครั้งก็มีคนเอามาให้เอง บางคนต้องพบเจอกับอุปสรรคต่างๆ และบททดสอบมากมาย แต่เมื่อถึงเวลาทุกอย่างก็ลงตัวแบบง่ายๆ เมื่อถึงเวลาอะไรมันก็ฉุดไม่อยู่ เทวรูปหรือวัตถุมงคลต่างๆ บางคนเชื่อว่างมงาย หลงไหลในวัตถุ สิ่งเหล่านี้ก็เหมือนของที่เราชอบ เรายังชอบบ้านแบบนี้ รถแบบนี้ เสื้อผ้าแบบนี้ กินอยู่แบบนี้ ไปเที่ยวที่แบบนี้ หรือแม้แต่นิสัยเองยังเป็นแบบนี้ เราเป็นในแบบที่ไม่เหมือนกัน เห็นไหมว่าทุกสิ่งเราชอบไม่เหมือนกัน ทุกอย่างล้วนเป็นความชอบส่วนบุคคล ที่ไม่ได้ทำให้เดือดร้อนแก่ผู้ใด